ในงานทุ่งศรีเมืองอุดรมันจะมีร้านทะเลดองอยู่ร้านหนึ่งปูไข่ดองเนื้อโคตรหวานโคตรอร่อย ร้านนี้เลยค่ะทุกคนเจ๊ส้มทะเลดอง เห็นรีวิวเยอะมากวันนี้ก็เลยอยากมาลองด้วยตัวเอง ที่ร้านก็จะมีแซลมอน กุ้ง แมงกะพรุนหัวกระสุน และปูไข่ดอง เราก็จัดมาลองให้ครบไปเลย เริ่มจากกุ้งก่อนป๊าดเจโลเฮดจังไดนี่น้ำดองคือแสบแท้ รสชาติน้ำดองแบบหวานนัวถูกต้องที่สุด แล้วกุ้งคือเนื้อเด้งมากทุกคน ยิ่งกินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดคืออร่อยที่สุด เป็นร้านที่ไม่ควรกินแค่ครั้งเดียวต้องซ้ำเท่านั้น ถ้ารักปลาส้มยิ่งไม่ควรพลาด แซลมอนเนื้อนุ่มๆ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่มีรสเผ็ดเปรี้ยวหวานลงตัว มาต่อที่แมงกะพรุนหัวกระสุนเขาจะหั่นมาให้เป็นชิ้นๆแบบนี้ให้เรากินง่ายดีอะเนื้อแมงกะพรุนแบบกรอบๆเคี้ยวกรุบมาก และนี่เลยที่ชอบที่สุดอยากไปกินทุกวันก็คือปูไข่ดอง เนื้อปูคือแน่นๆหวานๆไม่คาวเลย คืออร่อยจนยอม จะบอกว่าโคตรฟิน ใครที่ไปเดินงานทุ่งศรีเมืองอุดรนะไม่อยากให้พลาดเลย นอกจากนี้ที่ร้านก็ยังมีแซลมอนซาซิมิหอยนางรมทรงเครื่องแบบชุด และเมนูดองที่เป็นกระปุกแบบนี้ด้วย พิกัดร้านนะคะ จะอยู่ซอยเดียวกันกับสอชาชีรีบๆไปกันเด้องานมีถึงแค่วันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้เท่านั้น